เกลือใส่ก่อนเด้อค่ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าว เอาข้าวมาใส่ก่อนจ้า เอาข้าวใส่น้ำใส่ใส่ส้มผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะจ้า คั้นส้มผักเสี้ยนกันจ้า ข้าวกันเด้อค่ะเด้อ ข้าวมิดนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาใส่ก่อนเด้อ อืม นี่ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ส้มผักนะคะเนาะจ้า ข้าวเด้อค่ะเด้อ นี่ข้าวเหนียวจ้า เอาใส่ส้มผักเนาะค่ะเนาะ ทานส้มผักกินกับน้ำพริกเนาะค่ะ อร่อยอร่อยจ้า แซ่บๆจ้า ทานส้มผักนะจ้า อืม คั่นกันเลยจ้าเด้อ คั่นแล้วก็ แล้วก็มาใส่น้ำข้าวเนาะค่ะเนาะ น้ำข้าวมาเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำข้าวมาจักมื้อนึงก็กินได้เนาะค่ะเนาะ สักมื้อก็กินได้แล้วค่ะ คั้นส้มผักนะคะ นี่คั้นส้มผักนะคะ ผักดองค่ะ ผักดองค่ะ ยี่สิบสามคนดูจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสาม คนดูด้วยค่ะเด้อจ้ะ คั้นส้มผักเสียนก็เด้อจ้า เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ยี่สิบสาม คนดูนะคะ อุ้ย แขนเสือนะคะเนาะ แขนเสือเลือดขึ้นกันค่ะ แขนเสื้อเลือดแขนเสือกันร้อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ส้มผักเสี้ยนจ้า กับน้ำพริกนะคะเนาะจ้า แซ่บๆนะจ๊ะเนาะ มื้ออื่นพวกนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ คั้นมื้ออื่นก็ได้กินค่ะ ถ้าอากาศเย็นมันก็เป็นนานเป็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าอากาศร้อนมันก็เป็นไวนะคะ อากาศเย็นก็นานได้เป็น เป็นดอกนะคะเนาะ มันดอกมันแข็ง ผักเป็นดอกแล้วนะคะ ดอกมันแก่ ดอกมันแข็งค่ะ เป็นดอกแล้วผักเสี้ยน แก่นะคะเนาะ มันแก่นะคะ เอาออกกัน ดอกที่มันแก่ ตำส้มผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยนค่ะ กับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะจ้ะ แซ่บๆจ้ะมื้ออื่นก็กินได้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อ จ้ะอากาศหนาวจั่งซี้คงสิเป็นหลายมื้ออยู่เนาะค่ะเนี่ยสองมื้อ สองมื้อค่ะ ก็สิกินได้นะคะเนาะจ้ะ ถ้าคั้นแล้วถ้าใส่น้ำมันก็เป็นเร็วเนาะค่ะเนาะจ้ะใส่น้ำใส่น้ำก็มาเนาะค่ะ เป็นเร็วเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วก็ค่ะเนาะได้สามไอ้ไอ้ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะยายปากก็สิ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าสิบสองสิบเก้าคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะที่กดไลค์เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะยายปาก็จะได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ายายปาก็จะลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อจ้าเด้อจ้ายี่สิบคนดูเนาะค่ะเนาะจ้าสิลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าสำหรับไลฟ์นี้เนาะค่ะเนาะจ้า ไลฟ์หน้าจะค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าเพื่อนๆขอบคุณค่ะทุกๆคนทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะจ้าสำหรับไลฟ์นี้ก็จะลงงานก่อนเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ทุกๆคน สวัสดีจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายยี่สิบสามคนดูเด้อค่ะเด้อจ้า